ไปครับวันนี้คลิปที่สองครับ ต่อจากตัว เค เจ Work Slide หนึ่งเก้าหนึ่ง ของ ดับเบิลยู อี ตัวนั้น นี่ครับ ตัวนี้เป็น glock สิบเก้า X จากค่าย e n c นะครับ สีทราย ผม ผมได้มาเจ้าของเดียวกับตัว เอ็ม ยี่สิบสี่ Snow Wolf นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ไม่ได้ถ่ายตอนมาให้ดูครับ นี่ครับ ปืนตอนมาครับ มีปัญหาก็คือ นี่ครับ คือ ปากแม็กเขาแตกมาครับ ปากแม็กเขาแตกมา แล้วก็ยางปากแม็กมันหายครับ ผมก็เลยไปได้แม็กเบลมาครับ ก็เลยมาเอาเขาเรียกว่าอะไร เอาปากแม็กกับยางปากแม็กของเบลมาใส่ครับ ซึ่งใส่ได้ปกติครับไม่มีปัญหา แล้วก็ตัว ตัวดันลูกนี่ใส่ของ ดับเบิลยู อี นะครับ ซึ่งจากวงเข้าตรงนี้มัน มันบินหน่อยๆครับ บินนิดนึง เวลาเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ มันชอบหลุดมือก็เลยเปลี่ยนไป แล้วก็มีเป็นโอลิงฐานแม็กครับเปลี่ยนไป อย่างตัวนี้คือแนะนำครับสำหรับคนที่เอาปากแม็กเบลกับยางปากแม็กเบลมาใส่นะครับ คือ คือห้ามปากแม็กแตกครับ ถ้าถ้ายางยางไม่หายก็แค่เอาปากแม็กเบลมาอย่างเดียวก็พอครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนนะยาง ดับเบิลยู อี ผมยังไม่เคยลอง เนี่ยครับ เอามาใส่ได้เลยปกติแต่ตัวดันลูกอ่ะครับ มันจะเฟิร์นหน่อยเวลาดันขึ้นดันลงครับ มันจะติดช่วงเนี้ยครับ เนี่ยติดช่วงล่างเนี่ยครับ เนี่ยติดช่วง โอ้มืดมากนะครับ มันจะติดช่วงข้างล่างเนี่ยต้องแต่งหน่อย ถ้าไม่แต่งครับ ตัวดันลูกมันจะเฟิร์นหรือไม่เวลาปล่อยลูกครับ ลูกมันจะไม่ขึ้นมา ลูกมันจะ มันจะค้างอยู่ตรงเนี้ยครับ เนื่องจากมันติด มันติดช่วงล่างตัวเนี้ยครับ เนี่ยมันติดช่วงล่างตรงเนี้ย ต้องตะไบแต่งนิดครับ พอแต่งเสร็จทีนี้ก็เลื่อนใช้ได้ปกติแล้วครับ นี่แมกกาซีน อันนี้เฮ้ยตัวปืนครับ สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ได้มา เจ้าของเก่าน่าจะเล่นน้อยครับ เพราะตัว Snow Wolf ก็สภาพดีครับ อยู่จังหวัดเดียวกับผม น่าจะเหมือนซื้อมาสะสมมาฝากครับ ไม่ค่อยได้เล่น อาจจะมาแค่มายิงแก้เหงาเบื่อๆจะดูภายในกันครับ คือสภาพสวย แต่ผมคิดว่าที่ยางแบบ หรือไม่ก็อาจจะซื้อมาใหม่ๆเลยครับ แล้วเผลอทำตกทำให้ยางปากแม็ก ปากแม็กแตกกับยางปากแม็กหายก็เลยไม่มีอะไรอะครับ ก็เลยทำให้เล่นไม่ได้ก็เลยเก็บไว้เลยครับ นี่ครับตัวปืน อี เอ็น ซี นี่เป็นปืนก๊อกที่สไลด์ลื่นมากเลยนะครับ โอ้โหแบบ feel ดีมาก ดึงแบบไม่รู้สึกว่าเหมือนมี hammer เลยครับ มันลื่นแบบค่อนข้างลื่นมาก ปืนก็โอเคนะครับโหผม ผมว่า ถ้าปืนก๊อกนี่ผมว่าความสวยนี่ต้องยกให้ อี เอ็น ซี ครับทำสวย อยากให้ อี เอ็น ซี นี่ทำพวกไอ้นี่มาเลยครับพวกพวกทรงบาริต้าพวกทรงปืนอื่นๆมาเลยครับเพราะ อี เอ็น ซี ก็ชอบทำ marking ร่องลึกมัน ราคาไม่แพงแถมเก็บสะสมสวยๆได้ครับ นี่สไลด์ ดูครับโอ้โหสไลด์ marking คมๆเลย รอยน้อยครับนี่ นิดเดียว แทบไม่ได้เล่นเลย เพราะปืนจีนแค่ชักไม่กี่ทีก็ทะเลาะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าเล่นน้อยมาก เขี้ยวท่อนอกยัง ยังอยู่ครับไม่หักเลยเรือนฮอปไม่บินโครงสู้ไม่แทบไม่มีรอยเลยครับ ไฟผมมันเปิดๆไปเนี่ย นะครับ โครงสูบแทบไม่มีรอยเลย โอเคครับตัวปืนสวย วันนี้ครับเรา เอ็ม ยี่สิบสี่ คงจะอีกสักพักครับวันไหนว่างๆเรา เพราะปืนมันกระบอกมันใหญ่ต้อง ลองไปรีวิวหน้าบ้านครับ ทำผ่านกล้องไม่ค่อยถนัดครับ ครับ สไลด์ลื่นมากเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน hammer bearing เลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยน bearing hammer เลยลื่น นะครับ นี่ครับปืนก๊อกนะครับเวลาเล่นเสร็จแล้วลั่นไกทิ้งนะครับแล้วก็ ดันสไลด์นิดนึงครับ นี่ครับเพื่อ reset ไกกัน สปริงสะพานไกล้านะครับ ประมาณนี้ครับ